คำเตือน วิดีโอที่น้าหมาจัดทำขึ้นนี้เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปน้าหมาด้วยนะครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีกับคนดู แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบหก คนที่ไม่ได้อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องดูนะเล่นนั่นเองนะครับผมกับผมน้าหมาคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับกลับมาอัปเดตอย่างยิ่งใหญ่อีกแล้วกับค่าย พี จี Soft นะครับอ่าในเกมที่มีชื่อว่า Caishen Wins นะหน้าตาของอาแปะนะครับเกมดังในอดีตนั่นเองซึ่งตอนนี้มีอัปเดตกลับมานะครับบอกว่าเกมนี้มีอัตราการชนะที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและวันนี้ จัดมาเลยครับ อ่าอย่างที่บอกว่าเขาปรับอัตราการชนะมาสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะมาดูกันว่าเขาจะแตกดีจริงหรือไม่นั่นเองนะครับและก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องดูนะเล่นด้วยนะครับกดติดตามเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครนั่นเองนะครับอ่ามาครับวันนี้ อย่างที่บอก อยากเจอเกมดังในอดีตมาตั้งนานแล้วนะครับและวันนี้ได้ข่าวมาว่าปรับเพิ่มโบนัสการชนะมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่าช้าครับวันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเราจะไปกันพร้อมๆกันเลยครับมาซื้อฟรีสปินครั้งแรก สองพันห้าร้อย บาทนะครับ bet ห้าสิบ บาท และเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าสามารถซื้อฟรีสปินได้ในราคา เจ็ดสิบห้า บาทซึ่งสามารถปรับ bet ได้ต่ำสุดถึง หนึ่ง บาทนั่นเองใครทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ เจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งร้อย บาทก็เล่นได้รับรองว่ามีโบนัสที่ดีเหมือนกันนะครับและเราจะไปดูพร้อมๆกันในเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเลย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ามาแล้วขออนุญาตกดเดิมพันเล่นการพนันกันนิดนึงแล้วกันนะโอเคเราจะไปเริ่มที่ตัวคูณกันแล้วกันนะครับวันนี้เอาสักสิบสองรอบนะกำลังดี นะครับ อ่ามาแล้วรอบที่สิบนะครับไปกันต่อเอาสักสิบสองตัวคูณแล้วกันกำลังดีเลยนะครับ โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับอ่าคูณสิบสองโอเคเราได้เป้าอย่างที่เราวางไว้อย่าโลภนะครับจำไว้ว่าอย่าโลภน้องตั้งเป้าไว้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปกดเพิ่มถ้ายิ่งโลภยิ่งเสียนะครับบอกเลย อ่ามาครับเล่นพนันก็จะเอาสิบสองรอบเหมือนกันนะครับรอบหมุนฟรี ไปครับ ต้องมีให้แล้วต้องมีให้แล้วโอ้โหเกือบไปแล้วโอเคครับสิบสองรอบกำลังสวยนะครับไปลุยกัน เราจะมาดูกันว่าในสิบสองรอบและสิบสองตัวคูณนี้เขาจะให้โบนัสกันจำนวนทั้งหมดกี่บาทนะไปครับ รอบแรกผ่านไปนะครับรอบที่สองมา มาแล้วครับ สามสิบบาท เขย่าเขย่าเขย่าแบบลุ้นมากนะครับอ้าวไปครับไม่เป็นไรเพิ่งจะสองรอบแรก ต้องมีโบนัสให้เห็นกันบ้างนะครับคูณสิบสองรอบ ไปครับในระหว่างนี้นะครับที่กำลังหมุนอยู่น้องๆครับใครที่สนใจสมัครสมาชิกหรือว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาร่วมรับเครดิตฟรีนะครับร่วมรับโบนัสไทม์สล็อตประจำวันนะครับมีทั้งกีฬาทั้งบาคาร่าแนะนำค่ายใหม่ๆนะครับเดี๋ยวน้าหมาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แล้วทำรายการสมัครได้เลยจะได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับน้าหมานะครับอ่า ไปครับไปกันต่อ โอ้โหเหลือห้ารอบแล้วนะครับต้องมีอะไรให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ไปครับตัวเคมา โอ้โห เก้าร้อยหกสิบบาทนะครับเมื่อกี้ ตัวเลขโดดๆอ่าจบไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทรางวัลก้อนโตนะครับยังเหลืออีกห้ารอบ ต้องมีอะไรให้ลุ้นนะครับตอนนี้ทุนคืนมาแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทมุมขวาล่างนะครับไปครับตอนนี้คาดหวังกำไรแล้วว่าเราจะได้เท่าไหร่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีอะไรให้เห็นจริงไหมนะครับ ไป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  โอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับอือหือ ไปครับหมุนกันต่ออีกสี่รอบโอ้โหแสดงว่าเขาให้ดีจริงๆนะครับการกลับมาครั้งนี้นะเขาอัปเดตมานะครับเขาบอกว่าแตกก็แตกจริงๆนะครับไม่โม้เลยกดครั้งเดียวนะครับฟรีสปินโบนัสได้เลยนะครับ อ่า ไปครับไปกันต่อ โอ้โหวายเข้าแล้วครับผมมาแล้วนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ สองพัน กว่าบาทนะครับผมโอ้โห มาครับยังไปอีก สามพัน กว่าบาทครับน้องๆสวยครับสวยเลย โอ้โหโบนัสแตกครับผมไปครับในระหว่างที่กำลังไปอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นลิงก์ของการสมัครนั่นเองนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำด้วยนะครับผมโปรชวนเพื่อนรับค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่มีเพื่อนหรือแวดวงการที่ชอบเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะครับชวนมาได้เลยชวนไม่จำกัดชวนไม่อั้นนะครับยิ่งชวนเยอะยิ่งได้เยอะนะครับผมอ่า สามารถติดต่อแอดไลน์ไปได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ไปครับอีกสองรอบสุดท้ายนะครับผมโอ้โหก็ยังแตกอย่างต่อเนื่อง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับโอ้โหเผลอ scatter มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าครับโอ้โหเสียดายครับผมไม่เป็นไรถือว่ากำไรเหนาะๆตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับเลขที่เห็นโดดๆนะครับผม ไปครับยังแตกอย่างต่อเนื่องนะครับผม โอ้โห ให้ครับให้จริงๆให้เยอะมากนะครับผม ทุนมากทุนน้อยแตกเหมือนกันแน่นอนนะครับในเมื่อเขาการันตีมาว่ามัน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับผมโอ้โห หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ งดไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยครับน้องๆนะดูเอาในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่าไม่ได้ขี้โม้นะครับไม่ได้พูดแบบโวแบบ อลังการงานสร้างนะหลักฐานก็เห็นกันอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับว่ามันแจกแบบแจกหนักมากนะครับผมเอาละครับเงินรางวัลรวมจบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับกดไปแค่ สองพันห้าร้อย นะกดไปแค่ สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค ก็ทิ้งท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครสนใจอยากเล่นเกมนี้ชื่อเกมว่า Caishen Wins จากค่าย พี จี นะครับ และบอกเลยว่าเว็บที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเขาแจกและเขาอัปเดตมาว่ามัน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำคิดย้ำทำนะครับ อย่าช้า อย่ารีรอ โอกาสเป็นของน้องๆนะครับกำไรอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมมาติดตามชมไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับ ไอ บี ส่วนตัวเข้ามาในแชทของน้ำหมาได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยอย่าลืมนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม